สวัสดีค่ะป้าแว่นชาแนลค่ะ วันนี้ป้าแว่นจะมาพาทำเส้นใหญ่นะคะ ไว้ทานเองอ่าง่ายๆไม่ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องออกไปซื้อ แถมไม่ต้องเสี่ยงกับ ยากันบูดสารกันบูดด้วยนะคะ ประกอบก็มีอย่างนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ แป้งมันหนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำเปล่าสองถ้วยตวงค่ะ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้ววันนี้ป้าแว่นจะทำแบบใส่ไข่ด้วยนะคะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เราควรจะละลายเกลือใส่น้ำไว้ก่อนนะคะ ให้มันละลาย เวลาเราคนแป้งเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะคะ เมื่อละลายเสร็จแล้วก็พักไว้ ทีนี้เราก็มาเทแป้งทั้งสองชนิดรวมกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งข้าวเจ้า ตัวนี้ก็เป็นแป้งมันนะคะ ใครที่ไม่มีถ้วยตวงในบ้านไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นถ้วยตวงที่เป็นมาตรฐานก็ได้ค่ะ หากคุณใช้ถ้วยอะไรในการตวงแป้งครั้งแรก เช่นป้าแว่นใช้ถ้วยทำถ้วยน้ำจิ้มมาตวงนะคะ คุณก็สามารถใช้ถ้วยตัวนี้แหละค่ะ ตวงแป้งส่วนตัวอื่น เช่นแป้งข้าวเจ้าถ้วยนี้ แป้งมันก็ต้องถ้วยนี้เท่ากัน และน้ำที่ว่าสองถ้วยก็ใช้ถ้วยนี้ในการตวงค่ะ ง่ายค่ะ เมื่อเราได้แป้งแล้วเราคนให้เข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้ น้ำ ที่เรา ละลายเกลือแล้วนะคะ เราก็เทลงไป ทีนี้มันเป็นสอง สอง สองถ้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็ตวงสองถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน คนให้เขาละลายนะคะ เมื่อเขาละลายอย่างนี้ ต่อไป ก็จะเป็นการใส่น้ำมันค่ะ ตัวน้ำมันพืชป้าแว่นจะใช้ ประมาณ ครึ่งช้อนของตัวนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่เยอะ ใส่แค่นี้นะคะ ประมาณนี้ เพื่อให้เขามีความร่อนนะคะ แล้วเราก็คนพักไว้ค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมกระทะ หลังจากที่เราคนแป้งนะคะเราก็จะพักไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะได้ตัวแป้ง แล้วเราก็จะเอาเป็นจานจานกระเบื้องจะดีที่สุดนะคะ ถ้าไม่มีก็ ก็ไม่เป็นไรเอาตามที่มีก็แล้วกัน เราก็จะทาน้ำมันรองไว้นะคะเพื่อไม่ให้เขาติด ติดตัว อุปกรณ์ที่เราวางนะคะ ทีนี้ หลังจากที่เราทาพักไว้แล้วเราก็มาตั้งกระทะ กระทะถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ควรจะเป็นกระทะเทฟลอนอย่างนี้นะคะมันจะได้ง่ายมันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็เอาตามที่ตัวเองมีก็ได้ค่ะถ้าเป็นกระทะ ธรรมดาแล้วก็ตั้งให้มันร้อนจัดซะก่อนแล้วเราค่อยมาหรี่ไฟลงเพื่อไม่ให้เขาติดกระทะนะคะ ทีนี้เราก็ ไฟที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นไฟ ค่อนข้างอ่อนนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะแล้วก็ทาน้ำมันเคลือบลงไปจะมีฝาแก้วปิดนะคะเพื่อจะได้จะได้เห็นชัดแต่ถ้าใครไม่มีก็เอาฝา หม้อธรรมดาก็ได้ค่ะ เมื่อเราตั้งกระทะให้มีความร้อนเล็กน้อยนะคะไม่ต้องร้อนมากแล้วก็มาคนแป้ง แป้งที่เราจะทำทุกครั้งเราต้องคนให้ละลายก่อนนะคะ เพราะว่าเราทิ้งไว้เขาจะตกตะกอน ความหนาบางอยู่ที่เราชอบเลยค่ะ ป้าแว่นจะเอียงลงมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็กลิ้งค่ะทำการกลิ้ง แล้วเราก็ปิดฝา เราก็ดูจนกว่าแป้ง ตัวที่เราทำนะคะเขาจะใส เมื่อเขาใสก็แปลว่าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อเราเปิดขึ้นมาเขามีความใสอย่างนี้นะคะก็แสดงว่า สุกแล้วค่ะเราก็เอาน้ำมันทาสักหน่อยเราจะทาข้างล่างหรือข้างบนก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเทฟลอนมันจะ มันจะง่ายนะคะทีนี้เราก็เทพักไว้ เราก็ทำอย่างนี้เรื่อยไปจนกว่าเราจะพอแต่ถ้าประมาณถ้วยถ้วยน้ำจิ้มที่ป้าแว่นทำเนี่ยเขาจะได้ประมาณสักทานได้สักสองคนแบบอิ่มๆจุกๆเลยนะคะทีนี้พอกระทะเราร้อนเราก็ทาน้ำมันอีก ทีนี้ป้าแว่นจะมาทำให้ดูในส่วนที่จะผสมไข่นะคะ ไข่ที่เรา ตอกไว้เมื่อกี้นะคะ ไข่ที่เราตอกไว้เมื่อกี้เราก็มาทำการตีให้มันแตก เมื่อแตกแล้วเราก็เอาแป้งคนผสมเลยค่ะ เมื่อเราตีไข่แตกแล้วเราก็ใส่ในชามใหญ่นะคะ เราก็จะใส่แป้งประมาณสัก แล้วแต่เราชอบไข่เยอะไข่น้อยนะคะ อย่างป้าแว่นจะใส่สองทัพพี แล้วก็คนให้เข้ากัน ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะ ก็ต้องทาแบบทาพิมพ์นะคะ ทากระทะให้เขามีความมีเคลือบน้ำมันนิดนึง เพราะว่าเวลาเราเท เวลาเราเทลงไปเขาจะได้ไม่ติดนะคะ แต่เทฟลอนจริงๆก็ไม่ติด แต่ถ้าเราทาไว้สักหน่อยก็คงจะโอเค ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าเราใส่ไข่นะคะ ตัวไข่นี้มันจะทำให้แป้ง ไม่ค่อยเหนียว ถ้าหากชอบความเหนียวก็สัดส่วนของแป้งเราควรจะเพิ่มแป้งมันเข้าไป คือแป้งมันเอ่อแป้งข้าวเจ้าส่วนหนึ่งแป้งมันก็ส่วนครึ่ง ตัวนั้นจะทำเพิ่มความเหนียวเมื่อเวลาเราใส่ไข่ เมื่อเวลาเขาสุกออกมา มันจะพอดีค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนเนาะ เราก็ดูจนกว่าไข่จะสุกนะคะ ซึ่งเวลาการทำก็ใกล้เคียงกันอาจจะ นานกว่ากันนิดหน่อย ถ้าใส่ไข่นะคะ เผื่อไข่สุก เนาะ ค่ะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็อร่อยนะคะ ถ้าคนที่ชอบอ่าราดหน้าที่ผัดใส่ไข่ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องผัดใส่ไข่แล้วค่ะ ถึงเวลาเราก็ทำแบบตัวนี้ได้เลย เพราะว่ามันมีไข่อยู่แล้ว เราก็เทพักไว้ แล้วก็ปิดฝา ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเส้นใหญ่ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ไม่ใส่ไข่ค่ะ แล้วแบบนี้ใส่ไข่ค่ะ ป้าแว่นขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะชม มาดูคลิปของป้าแว่นนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าแว่นด้วยนะคะ ขอบคุณ